We're jamming, jamming, and I hope you like jamming too. And the rules ain't no vow, we can do it.
ป่าเต็งรังนี่อยู่ไกลจากเรามากไหมคะ
ใกล้นิดเดียวเดี๋ยวเดินนั่งรถไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ
อ๋อ คือตรงที่อยู่ด้านหน้า
ป่าเต็งรังสัญลักษณ์ป่าเต็งรังเราจะเห็นหญ้าสีเหลืองๆถ้าหน้าฝนก็เป็นสีเขียวถ้าหน้าแล้งเป็นสีเหลือง
อ๋อ ค่ะ ก็คือป่าเต็งรังง่ายๆก็คืออาจจะเป็นป่าที่ดูแห้งแล้ง
กรอบเขา อืมอืมอืมแห้งแล้งหน้าหนาวนะ
ค่ะ แต่จริงๆแต่เขาชุ่มชื้นใช่ไหมคะปกติ
หน้าฝนชุ่มชื้นครับแต่ชั้นหน้าดินเขามันสั้นมันน้อยมันเจ็ดสิบเซน
อืม เขาก็เลยเก็บน้ำไม่ได้อ๋อ
เก็บน้ำได้ไม่ดีถ้าป่าดิบชื้นดินมันหนามันก็เก็บน้ำได้เยอะเหมือนฟองน้ำ
ค่ะ แล้วป่าดิบชื้นนี่ต้องนั่งรถเข้าไปเหมือนกันไหมคะ
อืมรถเข้าไป
อืม
ดิบแล้งดิบแล้ง
อ๋อดิบแล้งค่ะ ดิบแล้งถ้าดิบชื้นนี่ภาคใต้ใช่ไหมคะ
แล้ง ภาคใต้ภาคใต้เป็นดิบชื้น
อืม อ่ะ
ป่าเต็งรังเราเรียกทาป่า
แล้ว แล้วดิบแล้งกับดิบชื้นมันยังไงอะคะ
ฝนไม่เท่ากัน
อ๋อให้ฝนไม่เท่ากัน
เริ่มวิชาการแล้วเนี่ย
เฮ้ยหนูชอบเรื่องนี้
<laughs> เริ่มวิชาการ
หนูว่าชอบเรื่องวิทย์
ป่าดิบชื้นมันต้องฝน ตก สองพัน ขึ้นไป
<laughs> ค่ะ
ถ้าป่าดิบแล้งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ลงมา
อ๋อ
นะแล้วก็ชั้นดินต้องสูง
ค่ะ
ป่าทำไมเขาเรียกป่าเต็งรังไม่ไม่
หนูทราบ
ไม่
ใช่ไหมคะ
ว่าไง
เพราะมันมีต้นไม้ที่ชื่อเต็งกับลัง
มีต้นเต็งกับต้นรังเป็นไม้เด่น
เออ
อ่าต้องบอกเป็นไม้เด่นมันมีเยอะกว่าเพื่อนไม้เต็งไม้รัง
ค่ะ แต่ว่าหนูยังไม่เคยเห็นค่ะ ว่ามันเป็นยังไง
ไม่เคยเห็นอ้าวเดี๋ยวไปดูกัน
ยังไม่เคยเจอของจริง
เต็งต้องดู แต่ความจริงน่าจะเรียกไม้ป่ารังเต็งนะเพราะจะเจอรังเยอะกว่าเต็ง
อ๋อ
อ่าไม้เต็งเต็งเต่งรังเว้าเวลาเราจะจำเนี่ยเราก็จำไว้ใบมันเต็งมันใบมันเต่งรังจะเว้านิดนึงนะดูใบ
อ๋อ โอเคค่ะ
ดูแต่ต้นจะคล้ายๆกันเดี๋ยวไปดูต้นไปดูต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะท่านผอ โหถึงแล้วค่ะ ป่าเต็งรังนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ท่านผอค่ะเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างไปชมใกล้ๆได้ไหมคะ
ครับ เดินลงข้างล่างไปเดินดูป่าได้ครับ
ตื่นเต้นค่ะ อยากสัมผัสต้นไม้เต็งรัง
ตอนนี้หายใจลึกๆต้นไม้เยอะต้นไม้เยอะ
อืมค่ะ
ออกซิเจนเยอะ มาอยู่ป่า
สีเขาแปลกตามากค่ะ มันจะออกแบบสีเหลือง
แต่ก่อนมันเขียวครับตอนนี้ฝนมันไม่ตกมาหลายวัน
ๆ โอเคค่ะ เข้าไปด้านใน
ไปเดิน
ลุยค่ะลุย
เดินป่าต้องลุยป่า
แต่มันดูไม่น่ากลัวไม่มีไม่มันไม่มีพวกสัตว์แบบพวกทากอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีทากฮะทากอยู่ไม่ได้
แห้งแล้งเกินไป
ทากดูดเลือดใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ทากมันแรงเกินไป จะมีเฉพาะงู
เฮ้องู
<laughs> มีงูมีตะขาบมีอะไรสารพัด
แล้วอย่างนี้หนูจะจะ
แต่ช่วงนี้มันแล้งสัตว์
จะจะจะปลอดภัยใช่ไหมคะ
ช่วงแล้งเนี่ยสัตว์สัตว์เขาจะค่อนข้างหลบ หลบภัย
ค่ะ อย่างพวกงูก็จะอยู่ใกล้ๆบ่อน้ำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ชุ่มชื้น
นั่นคือบ่อน้ำงั้นเราไปให้ไกลๆไหมคะ
บ่อน้ำให้สัตว์ บ่อน้ำให้สัตว์กิน
อ๋อ
อ่าต้นแรกที่เราน่าจะรู้ก่อนเลยคือหญ้าเห็นไหมหญ้า
ค่ะ หญ้าค่ะ
หญ้านี่เรียกหญ้าเพก
หญ้าอย่างนี้นะคะ
หญ้าเพกเนี่ยเนี่ยที่ไฟมันไหม้ตลอดมันพืชตระกูลเดียวกับไผ่
อ๋ออุ้ยเหมือนเหมือนเลยค่ะเหมือนเหมือนค่ะ
เหนียว เหมือนไม้ไผ่มันไม่โต
เป็นข้อข้อ
หญ้าเพก ครับมันป้องๆ
หนูเด็ดได้ไหมคะ
ก็ได้เด็ดไม่ออกมั้ง
ไม่ได้เอาออกค่ะเหนียวมากค่ะ
เหนียวเหนียวแล้วก็จะมีมีหัวอยู่ข้างล่างหญ้าพวกนี้มีประโยชน์คือมันจะคุมดินครับคุมดิน
อืม ค่ะ
เวลาฝนตกมันก็ป้องกันการชะไม่ให้ดินมันไหลไป
อืมชาล้างหน้าดินไป
ใช่ใช่ถ้าหากเราทำลายป่าหมดปลูกขึ้นในเกษตรใช่ไหม
แล้วก็ถางไปหมด
ถางหมดฝนตกมาดินไหลน้ำท่วมบ้านพวกเราอันนี้ป้องกันไม่น้ำท่วมได้ก็ดูดซับแล้วก็ลากพอไฟไหม้ข้างบนตายข้างล่างไม่ตายก็งอกใหม่
ค่ะ อืม ค่ะเพราะหัวมันอยู่ข้างใต้ดิน
ใช่หัวอยู่ใต้ดิน
ไหนต้นเต็งต้นลังนะคะ
ต้นหลัก ไม้เต็ง อ่า เต็งดูใบ ดูที่ใบต้องดูใบเหมือนนักศิลป์
ค่ะ แล้วแล้วไอ้ที่เราเห็นนี่ส่วนใหญ่เป็นต้นอะไรคะ
เนี่ยเต็งเนี่ยเต็งเนี่ยตระกูลไม้เต็ง
เต็ง
เนี่ยตรงนี้นี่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  มันจะโค้งเห็นไหม โค้งเต็ง
โค้งเนี่ยค่ะ
มันเต็มมันเต็มต้นหลังจะหายาก
เดี๋ยวนะคะท่านผออะไรเป็นคำพูด
เต็งเต่งรังเว้า
เต็งเต่ง
รังเว้า
รังเว้า
ถ้าหากต้นรังใบตรงฐานตรงนี้จะเว้าเข้ามานิดนิดนึง มันไม่เต่งอย่างนี้
อ๋ออันนี้เต่งอย่างนี้
เต่งเต็มเต็ม
เข้าใจละ
มันเต็มเต็ม
ค่ะ
เดี๋ยวหาต้นใบรังที่ร่วงๆ ตรงนี้มีไหมเดี๋ยวค่อยดูรังจะน้อยกว่า
มันไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันเหรอคะ
ว่ามันก็ต่างคนต่างอยู่มันอยู่สังคมก็จะกระจาย
กระจัดกระจาย อ๋อ ใบโค้งเหมือนใบโพแค่เกือบเกือบจะเหมือนใช่ไหมคะ
ฐานมันจะเว้าหน่อยนึงอ่ะ
อืม
ถ้ามีขนมีขน
ถ้าเกิดเต็งจะเต่ง
นะครับ เต่ง <laughs> เว้าอ่าอันเนี้ย่
ถ้ารังจะเว้า นี
เวลาเราอยากจะจำอะไรง่ายๆแล้วเราหาคำคล้องจองใช่ไหมเหมือนอักษรกลางนะไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเคยท่องไหม
ค่ะ ปากโอ่ง <laughs> เคยท่องค่ะเคยท่อง
<laughs> อักษรกลางใช่ไหม
ค่ะใช่
อักษรสูงอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ขอข้องออันนี้ก็เต็งเต่งลังเว้า จะบอกว่าต้นไม้เนี่ยสีดำเนี่ยคือไฟมันไหม้เมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
ปีที่แล้วใช่
อืม
เห็นไหมดำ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 แต่ต้นเนี้ยไม่ตายผ่านมาหลายปีมากเลยเนี่ย
แล้วเขาจะลอกไหมคะเวลาเขาดำเสร็จแล้วเขาจะหลุดออกมาอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ตาย เขาก็ลอกเขาก็หลุดออกไปแล้วอันใหม่เขาก็สร้างแต่เปลือกเขาหนามากเลยเพราะว่าความร้อนเข้าไปไม่ถึง
เขาก็ อ๋อเซลล์ใหม่ก็ขึ้นมา ค่ะ
อันนี้ไหม้เมื่อ
โอ้
ผมจำได้แม่นเลยเพราะสิบสี่กุมภา
วาเลนไทน์
วันอะไรวันวาเลนไทน์ ไม่ต้องไปทำ
วันแห่งความรักแต่ไม่ซะงั้น <laughs> ค่ะ
ใช่ ไฟไหม้ ครั้งใหญ่แต่ ต้นไม่เป็นไรแต่หญ้าเนี้ยหมดเกลี้ยงเลย
โอ้โห
เรามีรูปให้ดูเรามีรูปถ่ายให้ดูแล้วพออีกนั้นในหนึ่งเดือนฝนตกมาก็งอกขึ้นมาใหม่เหมือนเป็นวัฏจักรเนี่ยฮะหลายปี
เขาจะไหม้ช่วงไหนอะคะเพราะหนูสน
ก็ช่วงฤดูแล้ง
ช่วงฤดูแล้ง
ครับ
อาจจะเป็นเมษาก็
ก็ประมาณกุมภามันขึ้นอยู่กับฝนไม่ตกสามเดือนพอฝนไม่ตกพวกก็ไหม้
อ๋อ
อะไรหรือเปล่าถ้าหากมีนักวิทยาศาสตร์เขาทดลองแล้วบอกว่าคุมไม่ให้ไฟมันไหม้ไม่ไหม้คุมไม่ให้ไฟมันไม่ไหม้ปรากฏว่าต้นเต็งต้นรังตายเออมันกลับกัน
ไม่ได้
ทำไมเพราะมันตายรู้ไหมเพราะว่าความชื้นมันสูง
ค่ะ
สูงเชื้อลงเชื้อราก็มาขึ้นต้นตายหมดทำให้เต็งรังหายไปเพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์เราเป็นคนดูแลเราเป็นคนดูอย่างเดียวเราไม่ต้องเข้าไปจัดการธรรมชาติเขาควบคุมเองเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ไฟต้องไหม้บ้างนะครับ
อืม ค่ะ
เสร็จเลยไหม้นะดำแล้ว <laughs> ระวัง
เอ้ยดำเลย นี่เหมือนถ่านเลยค่ะ
ขี้เถ้ามันถ่า
เหมือนถ่านโห เมื่อกี้ได้ฟังท่านผอเล่าถึงการเผาไหม้ของป่าเต็งรังกันไปแล้วนะคะ แพมก็คุ้นๆเหมือนกันค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับป่าเต็งรัง แล้วก็การไหม้ของป่าเต็งรังมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับป่าเต็งรังที่วันนี้น้องแพมจะเข้าไปเดินสำรวจและทำการศึกษานั้น เป็นป่าผลัดใบที่มีไม้วงยางบางชนิดเป็นไม้เด่น ได้แก่ เต็ง รัง เหียง พรวง และยางกราด โดยทั่วไปความหนาแน่นของต้นไม้ในป่าเต็งรังนั้นจะน้อยกว่าป่าเบญจพรรณค่ะ เพราะดินตื้นกักเก็บน้ำได้น้อย มีหินบนผิวดินมาก เลยก่อให้เกิดความแห้งแล้งค่ะ ป่าเต็งรังเป็นสังคมพืชเด่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เกิดขึ้นที่ระดับความสูงประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งพัน เมตร จากระดับน้ำทะเลค่ะ มีช่วงแห้งแล้งจัดเกิน สี่ เดือนต่อปี ประกอบกับปริมาณน้ำฝนตกน้อย คือ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตรต่อปีเท่านั้นค่ะ และปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่กำหนดการคงอยู่ของป่าเต็งรังก็คือไฟป่าค่ะ ซึ่งไฟป่ามักจะเกิดขึ้นระหว่างเดือนธันวาคมถึงเดือนมีนาคม เนื่องจากไฟเป็นตัวจัดการโครงสร้างป่าและคัดเลือกพันธุ์ไม้ ต้นฤดูแล้งใบไม้ในป่าเต็งรังจะพร้อมใจกันผลัดใบเป็นสีแดง เหลือง ส้มอย่างสวยงาม แล้วจะสลัดใบทิ้งจนหมดกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี หลังจากไฟผ่านไปพื้นป่าจะโล่งเตียน แต่เมื่อได้รับน้ำฝน ป่าเต็งรังก็จะกลับเขียวสดชื่นขึ้นอีกครั้งด้วยหญ้าระบาด จนดึงดูดสัตว์กินพืชหลายชนิดเข้ามาสู่ป่าเต็งรัง อาทิเช่นวัวแดง กวางป่า เก้ง กระทิง กระต่ายป่า และความร้อนจากไฟนี้เองยังช่วยไล่แมลงบนพื้นดินหรือใต้เปลือกไม้ให้เผยตัวออกมา กลายเป็นอาหารอันอุดมสมบูรณ์ของเหล่านกกินแมลงนานาชนิดอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ เห็นไฟไหม้ป่าเต็งรังแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าป่าจะฟื้นตัวช้า เพียงแค่เดือนเดียว ถ้ามีฝนตกช่วย ป่าเต็งรังก็จะฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งค่ะ